เฮ้ย
มันเหมือนแบบ relate กับอะไรสักอย่างคุ้นๆอะเฮ้ยดนตรีเลิศเลิศ
จริง
ถูกใจป้า
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่ ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มี
ฮัลโหล
ฮัลโหล
หายไปนานหายไปในพริบตา
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกทุกคน
ย้อนหลังมาครึ่งเดือน
อาจจะเลยครึ่งเดือนเพราะว่ากว่าจะลง
ก็คือไม่ลงก็ครึ่งเดือนพอดีไง
ก็ถือโอกาสนี้อวยพร
วันเด็ก
เอออวยพรวันเด็กเราเดินหน้าค่ะเรา move on อะไรที่ผ่านมาแล้วเราจะอวยพรวันเด็กขอให้ทุกคนยังมี
energy ของความเป็นเด็กอยู่ในตัว
ใช่
และความสุขของการเป็นเด็กที่
ใช่
อะไรก็สุขพรุ่งนี้ก็เสาร์
ก็อย่าเพิ่งกด unsubscribe นะ
<laughs> เป็นบ้า
เออสาบนะ
เดี๋ยวจุดธูปก่อน
เออ
วันนี้เราจะมา react กองดองมาเยอะรวมกับออกใหม่
ใช่ใช่ใช่เพราะปีใหม่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เราจะ
เรามีบ้าน
ไปแสนไกล
ปีใหม่เรามีบ้าน
เอาเรามีใช่ไหม
เรามีเรามีบ้านแกเสาเดียวไง
เออว่ะฮะที่ไหนวะ <laughs> ตามไม่ทันคืออะไรวะ
เสาเดียวศาลพระภูมิ
อ่าเราอยู่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราเป็นแบบม้าลายที่เขาตั้งไว้
ไก่ชนได้ไหมขอเป็นไก่ชนเอ๊ะ
แกดูจากสีวันนี้ที่เราใส่มาเราน่าจะเป็นม้าลายอ่าเข้าเรื่อง เอ็ม วี
วันนี้เราจะมา reaction เออก็พูดไปแล้วและเพลงที่เราจะ reaction กันในวันนี้ก็คือเพลงของ Chrrissa ชื่อเพลงว่าชอบนอน
ซึ่งชอบแบบชอบวงเล็บข้างหลังชื่อเพลงมากก็จะเป็นแบบตัวแบบ
ตัว Z ก็คือนอน Z ซึ่งแบบออกมาแล้วสิบวันยอดวิวปาไปแล้วสองล้านเจ็ดแต่ว่าใช่ค่ะ Jib&Mint ยังไม่ได้ดู
แล้วก็เพลงสุดท้ายเราจะไปที่น้องๆวง PRETZELLE
ใช่และนั่นก็คือเพลงผู้หญิงในฝัน Dream Girl
รูปโปรโมทคือสวยมาก
สวยมากเราไปดูของ Chrrissa กันก่อนดีกว่ากับเพลงชอบนอนเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเหรออ่ะเริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือตัดมาจากคลิปไอ้นี่ใช่ไหมอิสมารูอวย
อ๋อเหรอไม่เคยดู
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆ
อ๋อไม่ใช่ถ้าอิสมารูอวยคือเขากินเป็นคลิปมอกบัง feel มอกบังกิน แต่อันนี้คือตอน cast เกมใน TikTok ป่ะ
มันมีกลิ่นไอเลือดกรุ๊ปบีป่ะ
ใช่ใช่
ฉันชอบเธออยู่นะ เธอ เธอได้แต่คงสงสัย
เขาเก่งเนาะ
เก่ง ฉันว่าแบบแก๊งนี้เก่ง
แกล้งดองเธอเอาไว้หรือเปล่าคงอยากรู้
แล้วแบบสวยอ่ะ
ทักมา เขินจนแบบแทบไม่กล้ารีบตอบเลยอ้างว่านอนและเพิ่งตื่น
โอเค
อย่ามองตากันนานนะฮะระวังจะโดนลักหลับนอนบนเตียงเบื่อหรือยังจ้า
อืม
featuring ไง
มันนี่สิคะมันนอนบนตักไฟห้องสว่างไปหน่อยว่าไม่ปิดนะเขานอนไม่ค่อยจะหลับที่นี่ไม่มีผีปอบแล้วครับแต่หนูจะโดนพี่กินตับคิดว่าที่น่าหยุดดิเดี๋ยวอีไต
featuring วันไลฟ์ หนูจะ
ตับพี่ไปเลยค่ะ
ทำว่า
<laughs> เอาไตด้วยป่ะพี่แถม
เธอตรงสเปคทุกอย่างเลยนะอาซาละเฮยโยแต่ไม่กล้าบอกไปตรงๆเพราะกลัวว่าเธอจะ say no
โอ้
ได้อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่ ตอนที่
ดนตรีคล้ายๆเลือดกรุ๊ปบีเนาะ
ทุกครั้งก็มีแค่เธอแค่เธอเท่านั้น
เออแต่ติดปากอยู่นะ
มันแค่
ติดหูติดปาก ติดหู และจะติดปาก
จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่นะ
ก็น่ารักเนาะ
เออ เนื้อเพลงน่ารักจัง
ใช่
ได้แค่นั้นจริงๆเพราะเธอ มันเกินจะ
feel เหมือนจะร้องได้แล้วพอแบบอ่านเนื้อไปอะ
ใช่ใช่มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นทำนองที่เราคุ้นอยู่แล้วกับ
เออ
เอาฝันนี้ไปแลกที่ไหน ขอแค่นี้ได้เปล่า
Oh I don't wanna show my
ว้าว
แต่ถ้าเกิดว่าเธอเหงา you can call my
เชือกแดงว่ะ
คนแบบเรามันไม่ควรที่จะ
ไนลอนปะ
ไปเก็บกระเป๋าแล้วย้าย
อุ้ยมันมีแบบเขาแบบมีชื่อเรียกด้วยนะวิธีการมัดอะ
ถ้าได้เป็นแฟนกันนะ
เรียกว่า
โดนเขา
คือจำไม่ได้เป็นศัพท์เฉพาะแต่ว่ามันมีแบบชมรมที่แบบเกี่ยวกับการมัดพันธนาการตัวเอง
ที่รักเธอคงไม่รู้ว่าเขาคิด
ก็เป็นความชอบอะเนาะ
But I don't wanna show it out ก็เธอไม่ถูกใจเพิ่งเต็ม Netflix หลายปีแต่ถ้าไม่
ว่าไม่ได้นะบางรายฉันว่าสวยมาก
movie ทำเธอเสียงหลงร้องไห้
ได้อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่ ตอนที่
เพลงดีจัง
หลับตาทุกครั้งก็
ไม่แล้วเสียงเขา unique มากเลยอะ
จริง
เออ
มันแค่เกินไปที่จะรู้จัก
แก๊งนี้ควรมีแบบคอนเสิร์ตไหม
เออเนาะถ้ามีคอนเสิร์ตน่าจะโอ้
เออ ใช่ เฮ้ยมีคอนเสิร์ตเราต้องไปแล้วนะ แก๊งเนี้ยฉันว่ามัน
จริง
เออ
อุ๊ยเห็นเมื่อกี้ปะ
ดี transition ดี
แอบมองไกลๆด้วยใจสั่นๆถ้าชอบต่อไปอย่างนี้ละกัน ไม่เสี่ยงเอาฝัน
อ๋อเขาก็เลยแบบชอบนอน
เออเพราะว่า
เพราะว่า
ได้เจอเธอในฝัน อ่ะ
อุ้ยสวย
เป็นไอ้นี่เหรอ เมื่อกี้เป็นชุดดำแบบเป็น devil devil กับอันนี้
ฉันชอบมากๆไม่กล้าเข้าใกล้อากาศ
อันนี้สวยจัง
ไม่ไหวกลัว กลัวและกันว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่ได้อยากรู้ว่าถ้าเธอรู้คำตอบจะเป็นยังไงฉันขอเพียงแค่ฝัน
อ๋อหัวใจเหรอควักหัวใจ
ทำไมอ่ะ
เป็นผีป่ะ
มันแค่เกินไปที่จะรู้จัก
ชีวิตแลกชีวิต
เอ้า เดี๋ยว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 
จริงๆแล้ว
จบเศร้าเหรอ
ไม่เศร้าแกดูอย่างนี้แกจะว่าเศร้าเหรอ
นานๆให้เธอ ไม่อยู่ในฝัน
เออแต่ช่วงนี้แบบโบกำลังมาใช่ไหมแบบ ฮิตโบ
หรอไม่รู้เหมือนกันแล้วดูหลบปืนดูหลบดูหลบกระสุน
เสาใหญ่อยู่
มีเสียงเอาฝันนี้ไปแลกที่
เก่งค่ะ
ขอแค่นี้ได้เปล่า
วิญญาณ
อืม
แล้วสรุปว่าตายไหมอะ ไม่รู้ไปเปิดตายไหมไม่รู้แต่ได้แก้แค้น แค้นนี้ต้องชำระชำระด้วยการจ่ายกี่บาทก็ต้องชำระห้าสิบสตางค์ก็ต้องชำระเพราะว่าแค้นนี้ต้องชำระไม่รู้
อะไร เป็นเจ้าหนี้เหรอ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> เย้
ย่า
เก่งจังชอบชอบเพลง
ใช่
ย่อยง่ายแบบไม่เชิงย่อยง่ายแต่เนื้อเพลงน่ารักแล้วก็ดนตรีแบบรู้สึกเป็นดนตรีที่มีความมันมีความคุ้นเคยแต่มันมันก็ไม่ได้แบบซ้ำเดิมขนาดนั้นเอ็ม
อืม อืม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 
วี ก็น่ารักดี
อืม
เราไปดูเพลงต่อไปไหมอ๋อเป็น
เป็นอืมอืมอืม ได้เปล่าบอกว่าเป็นเพลงที่มันสามารถแบบฟังเรื่อยๆได้ทุกวันอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เราไปดูเพลงต่อไปกันดีกว่าเป็นเพลงสุดท้ายของวันนี้ชื่อเพลงว่าผู้หญิงในฝัน
เออ Pretzel เออแล้วเหมือนแบบไม่แน่ใจอะ PRETZELLE เหมือน
น้องไอซ์ป่ะน้องไอซ์
เออเหมือนน้องไอซ์จะ
ก็ใกล้ๆหรือเปล่า
จะแบบ grad <laughs> น่าจะกุมภาไหมไม่แน่ใจอ่ะเออว้าฉันคิดคิดถึงเสียงน้องอ่ะ
อ๋อไม่ไม่รู้ แต่จำได้ว่าเคยอ่านข่าวว่าช่วงต้นปี
ใช่ใช่ฉันคิดถึงเสียงน้องอ่ะเสียงน้องมันจะเป็นแบบ We are PRETZELLE
แต่ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเดือนไหน น่ารัก ไปเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดว่าใช่
โว้
เฮ้ย
เก้าศูนย์นะ
เก้าหรือแปดไม่ใช่เก้าหรอก
แปดหรอ
เฮ้ยมันเหมือนแบบ
เฮ้ย
relate กับอะไรสักอย่างฉันคุ้นๆอ่ะ อุ้ยแบบเป็นแบบดิสโก้
เฮ้ยเอ้ยแก
อุ่มอิ่มค่ะฉันจำชื่อได้แล้ว <laughs> ฉันจำชื่อ
ฉันชอบ
อุ้ยเนาะ
ที่แบบ
โอ้โห
โอ้
เอ้า
คอนเซปต์ฉีกมากคอนเซปต์แบบไม่เหมือน
แต่แต่ PRETZELLE อ่ะเป็นวงที่ออกเพลงแล้วแบบ ฮะแบบ เหมือนลูกเล่นเขาเยอะอะ
แต่อันเนี้ยฉีกสุดที่เคยทำมาเลย
ใช่ อุ้ยแล้วสวยทุกคนเลย เฮ้ยดนตรีเลิศ เลิศ
จริง
ถูกใจป้า
feeling แบบสองพันสองลาตีอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
อันนี้ไม่ใช่เพลงรีเมคอะไรใช่ไหม
นั่นน่ะดิ แต่ดนตรีมันแบบ
แต่
feel แบบ ดิสโก้
เออจริงจริง เขาเรียกดิสโก้
โอ
ดิสโก้ว้าว
้ เฮ้ยมันแบบเหมือนย้อนยุคมากเลยอะแต่ชอบ
มันแปดหรือเก้า
อะไร
feel เนี้ย
ฉันว่าไม่ใช่เก้าเพราะฉันเป็นเด็กเออแบบ ฉันเป็นเด็กแบบเก้าศูนย์ไง
เออฉันว่าแปด
เออ
เออแปดแล้วแหละ ทรงผมเดียวกับทองกวาว
โอ้โห ลูกเอ๋ย ดี
จริง
เออเออ เออ
ใช่ไหมอันนี้ทรงผมเดียวกับทองกวาวพี่คราวอ่ะ พี่คราว
พี่คราว อุ้ยแล้วสวยทุกคนเลย
แกแล้วเพลงมันมากเลยอ่ะ
ใช่
ฮะฮะ
โอ้ยอยากให้อยู่สี่คนไปเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยดี
อุ้ย costume ดีมากวงเนี้ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรก
ปิดหัวเนี่ยฮะฮะให้ได้แค่เธอ
เออ
<laughs> ใส่ไฟพัน
เออ
มันจัด
อุ่มอิ่มใส่สุดมาก
ว้าว ใส่อะไรนะ
ใส่สุดมากเมื่อกี้แบบโยกหัวหลุด ดูได้จากสายไม้ได้ โอ้ยลูกเอ้ย
ดีจังเลยอ่ะ
อุ้ยแนวนี้คือแบบ หมั่นเขี้ยวอ่ะดูแล้วหมั่นเขี้ยวอ่ะดูแล้วจะแบบ
แบบแม่สาวแม่สาวแสบซน
เออแบบ เออมันซนอ่ะ
เออแม่สาวไม่ใช่แสบซนเว้ยแม่สาวแสบซ่า
อืม
เออ
อุ้ยน่ารักจังอ่ะตึ๊ดตื้อตึ๊ดตึ๊ดโอ้แต่ดนตรีอะชอบเลย
ตื้อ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 เออเลิศนะ
ใช่ใช่ดนตรีแบบแนวนี้เลยเนาะถูกติ๊กถูก
ว้าว ว้าวมาก
ดนตรีติ๊กถูกเสียงร้องติ๊กถูก costume ติ๊กถูก
ถ้าเต้นติ๊กถูก
เออ
ว้าว
ว้าว
โอ้ยวันนี้ เพลงแบบเลิศ
ไม่ซ้ำเลยเนาะ
enjoy มาก
enjoy มาก
เออ
ก็ฝาก
อ่ะฝากช่องจิ๊บกับมิ้นไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ให้ด้วยเริ่มต้นปีใหม่
อือฮึ
ปีนี้เราจะก้าวทะยาน
ใช่
สู่อะไร
จะขึ้นบันไดทีละขั้นเราจะขึ้นทีละสองขั้น
ขั้นครึ่ง
<laughs>
โอเคไปละบ๊ายบาย
จะไปค่ะ